ตอนนี้พี่เพชรอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับพี่เพชร
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่นะครับพี่
ครับผมครับ
เพชร
ก็
ตอนนี้พี่เพชรฟังนัดอยู่แถวไหน
อ๋อผมอยู่สายไหมครับพอดีขับเอางานมาลงที่สายไหมครับ
ครับเอางานไปลงที่สายไหมแต่ว่าตอนนี้จอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะ
ครับผม ครับผมตอนนี้เดินอยู่ที่หน้าที่ทำงานครับ
โอเค โอเคแล้วตรงนั้นน่าจะมืดสิเดี๋ยวพี่
ไม่มืดครับไฟสว่างครับ
ไม่ ไม่มืดนะ
ครับผม
โอเคแต่ว่าปลอดภัยนะ
ครับผมปลอดภัยครับ
นะฮะพี่เพชรเคยโทรมาเล่ากับรายการ The Shock ไหมฮะ
ไม่เคยครับครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกยินดีต้อนรับเลยแล้วกันนะพี่
ครับผมครับยินดีครับ
นะฮะเรื่องนี้เนี่ย เกิดขึ้นกับตัวพี่เพชรเอง
ครับผม
นะเกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวๆย่านแจ้งวัฒนะ
ครับผม
แต่ว่าต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีที่ผ่านมา
ก็สิบสิบอาจจะ10กว่าๆครับ
โอเค
ประมาณนั้น
ชื่อคอนโดเราไม่พูดออกอากาศนะครับพี่
ครับผมครับ
ได้เลยพี่เพชรถ้างั้นพี่เพชรลองย้อนให้นัดฟังหน่อยสิให้แฟนรายการ The Shock ได้ฟังหน่อยวันนั้นเนี่ยย้อนกลับไป10 ปีกว่าๆเนี่ยทำไมพี่เพชรถึงตั้งชื่อเรื่องว่ามาทั้งหญิงทั้งชายล่ะครับ
อ๋อคืออย่างนี้นะฮะคือ ตอนนั้นนะเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆแล้วก็แฟนผมเพิ่งทำงานทีนี้เราคิดว่าอยู่บ้านเช่าอ่ะมันไม่โอเคละ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าซื้อคอนโดดีกว่า
อืม
ครับเราก็ตัดสินใจพอดีมีเพื่อนของแฟนน่ะเขาจะขายคอนโดห้องเนี้ย
ฮะ
ครับเราก็เลยไปดูกัน
อ๋อ
แล้วมันเป็นคอนโดที่มีห้องสองห้องมีห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่น
ครับ อืม ฮะ
เราเห็นว่ามันใหญ่ดีอะไรเงี้ยครับเราก็เลย
อืม
ตัดสินใจซื้อแล้วก็เพื่อนเป็นคนขายด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับแต่ต้องเล่าว่าเมื่อ10 ปีก่อนเนี่ย พื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้เจริญเหมือนสมัยนี้นะครับ
อืม
อืม
ครับ
คือเข้าไปเนี่ยพูดได้ว่ามันเป็น ยังไงอ่ะ เหมือนชุมชนเกือบจะกึ่งร้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ร้างซะทีเดียว
อืมอืมอืม ครับ
ครับก็คืออย่างคอนโดผมเนี้ย ชั้นละ66ห้องที่มี 14ชั้น
อ๋อ ครับ โอ้โหถือว่าเป็นคอนโดใหญ่เลยนะ
ใช่
เออ
แต่ทั้งหมดที่อยู่กันน่ะ ไม่น่าเกิน200ห้องครับ
โอ้โหครับก็ถือว่าคนน้อย
ครับผมกลางคืนนี่แทบไม่กล้าเดินออกไปไหนอะครับ
อืม ครับ
ครับก็คือเราก็ซื้อคอนโดแล้วก็เข้าไปอยู่ปกติเงี้ย ก็ไปทำความสะอาดแล้วก็เชิญพระเข้าบ้าน
เออ ครับ
อะไรปกติครับก็อยู่กันปกติอยู่มา2
อืม
ปีกว่าเกือบ 3 ปีละ
ครับ ครับ
พอดีแฟนผมตั้งครรภ์
อืม
แต่ระหว่างนั้นก็อาจจะมีแวบบ้าง
ครับ
ก็คือเราจะเห็นด้วยหางตาครับเหมือนคน
อืม
เรานอนในห้องนอนเงี้ยก็เหมือนคนเดินผ่านอยู่ห้องนั่งเล่นอ่ะ
ฮะ อืมอืม
เหมือนคนเดินผ่านแวบเราก็เอ้ย มันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
อ้อแต่ว่าด้วยหางตาก็เลยไม่ชัดเจนเท่าไร
ใช่ก็เลยไม่ชัดเจนแต่มันจะชัดเจนก็คือ
อา
ผมจะนอนฝั่งขวาซึ่งชิดกำแพง
ครับ อืม
ก็จะมีมาอำบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับก็เป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยแต่ว่าก็ไม่ถึงกับหนักเท่ากับเคสนี้
ยังไงครับพี่
ก็คือเคสเนี้ยแฟนผมอ่ะตั้งท้องได้7 เดือนกว่าแล้วจะ 8แล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ไปอุลตราซาวด์อะไรนะครับก็คือไปฝากครรภ์ปกติ
อืม ครับ อืม
แต่คืนนั้นอ่ะผมนอนดูฟุตบอลเอาว่า ทีมโปรดผมแล้วกันคู่นึง
ครับ
นอนอยู่เงี้ยครับนอนดูไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
ฟุตบอลมันจบครึ่งแรก
ครับ
ผมก็เหมือนจะงีบอะครับเหมือนจะหลับแบบช่วงพักครึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ้อ อืม
แต่อยู่ดีๆก็พลิกตัวหงายขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ มีเด็กผู้หญิง กับเด็กผู้ชาย
อ้อ
เด็กผู้หญิงน่าจะ10 กว่าๆแล้วครับ
ครับ
12 ปีได้อะไรเงี้ยครับเด็กผู้ชายก็น่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
6-7 ขวบได้
อืม
อยู่ดีๆก็จูงกันเข้ามาที่ห้องผมอะครับ
ครับ
ซึ่งเตียงผมเนี่ยโทรทัศน์จะอยู่ที่ปลายเท้า
อา
เขาจะมาหยุดอยู่ข้างโทรทัศน์เลยครับ
ครับ
เด็กผู้หญิงจะยืนอยู่ถ้าเรานอนอย่างเงี้ยเด็กผู้หญิงยืนซ้ายมือแล้วเด็กผู้หญิงอยู่ขวามือเรา
อืม ครับ อาโอเค
พอเขาเดินมาถึงเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ
อืม
เด็กผู้ชายกระโจนทับอกผมเลย
เหรอ
ครับผม ก็คือพอทับอกแล้วอ่ะพี่ มือเขาจะกดอยู่ที่บ่าผมเนี่ย
อา
แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ
เท่ากับเขาโน้มตัวมาหาพี่ถูกไหม
ใช่
อา
ก็คือเด็กผู้ชายอ่ะผมเห็นหน้าไม่ชัด
ครับ
จะเห็นแค่ลำไรลำไรแล้วตาเขาจะดำแล้วเขียวมาก
อืม โอ้โฮอืม
คือเขาจะก้มจ้องผมอ่ะพี่เหมือนโมโหผมมากอ่ะเหมือนแบบจะเอาให้ตายเลย
ครับ อืมๆ
แต่พอเหลือบตาลงไปเห็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงจะยืนยิ้มแล้วก็หัวเราะ แบบคล้ายๆดีใจอะครับ
เหรอ
ใช่
คืออารมณ์ผิดกันเลยนะเด็กผู้ชายเหมือนโกรธ
คือ ใช่คือเด็กผู้ชายเนี่ยครับพอมาถึงเขาจะวิ่งเข้าหาผมเลยแล้วก็กระโดดขึ้นทับผมเลย
อืม ครับ
ครับส่วนเด็กผู้หญิงก็ยืนยิ้มหัวเราะอย่างเงี้ยครับ
อ้อ
ซึ่งตอนนั้นผมมั่นใจว่าผมไม่ได้หลับแน่นอนเพราะผมยังเห็นฟุตบอลยังเตะอยู่โทรทัศน์ก็ยังโฆษณาอยู่
ครับ อืมมีสติแน่นอนแหละ
ครับ มีแน่ครับ
อ้อ
เขากดผมอยู่ตั้งแต่ประมาณตี 2กว่าๆผมดิ้นยังไงก็ไม่หลุดแต่แปลกอยู่อย่างคือถ้าผมโดนผีอำผมจะท่องแผ่เมตตาแล้วก็สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมๆ
แต่คืนนั้นผมจะไม่ท่องอะไรเลยผมจะแค่พยายามดิ้นอย่างเดียว
ครับ
ครับเขากดผมอยู่จน เกือบตี 5ครับตี 4กว่าเกือบตี
อืม
5คือฟุตบอลอะไรจบหมดแล้ว
โอ้โฮ เหรอ
ครับผม
เกือบ2ชั่วโมงได้เลยนะน่ะ
ใช่ครับคือดิ้นจนแบบคือผมแทบหมดแรงอะครับคือไม่ลุกไปไหนไม่ไหวแล้วตอนเขาออกไป
ครับ ครับ ครับ
ตอนเขาจะออกไปคือเขาค่อยๆจางหายจางหายจางหาย
อื มๆๆ
แล้วก็หายไปทั้งคู่เลย
ครับ
ครับ แล้วผมก็เลย สงสัยมากว่าเด็กสองคนเนี้ยคือใคร
อืม
ครับแล้วก็ พอหลังจากนั้นสัก ครึ่งเดือนได้ไหมฮะแฟนผมท้องได้8
ครับ
เดือนกว่าๆก็เลยไปอุลตราซาวด์
เออ อืม
พบว่าเป็นเด็กผู้ชายแล้วคลอดออกมาก็เป็นผู้ชาย หลังจากนั้นก็ยังมีเหตุการณ์ที่แบบแวบๆหางตาแล้วก็เดินผ่านปลายเท้าผมอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เดินรอบเตียงก็ยังมีอยู่
ครับ
จนอีก2 ปีแฟนผมท้องคนที่สอง
อืม
ผมก็เลยลังเลใจว่า น่าจะใช่ลูกเราไหม ผมเลยบอกแฟนผมว่าครั้งเนี้ยเรายังไม่ต้องซาวนะเพราะว่าน่าจะเป็นผู้หญิง
อืม
ครับ แต่เขาก็ยังเดินอยู่ข้างเตียงเนี้ยครับ นอนอยู่บางทีเขาก็เดินมา แต่นานๆครั้งนะครับไม่ใช่เดินทุกวัน
หมายความว่าเขาเดินมานี่คือ ผู้
เขา
เด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิงครับเพราะเด็กผู้ชายใช่ตอนลูกผู้ชายผมคลอดเด็กผู้ชายคือหายไปแล้ว
เด็กผู้หญิงเดินมาอืมอืม ครับ
ครับ ก็เลยยังไม่อุลตราซาวด์จน
อ้อ
เดือนสุดท้ายแฟนผมตัดสินใจอุลตราซาวด์โดยไม่บอกผม
ครับ
แล้วก็ มาบอกว่า หมอไม่เจออวัยวะเพศ
อืม
ผมก็เลยมั่นใจว่าเป็นเด็กผู้หญิงแน่นอน
เป็นผู้หญิง อื มๆๆ
แล้ว หลังจากนั้นแฟนผมก็คลอด พอคลอดเสร็จก็เป็นผู้หญิงจริงๆครับ
ครับ อา อะฮะแล้วหลัง
แล้วหลังจากนั้นบ้านผมเงียบสนิทไม่มีอะไรให้เห็นอีกเลย
จากนั้นเป็นไง อืมครับพี่เพชรคิดว่าสิ่งที่เราเจอคืออะไรอะครับ
ถ้าสำหรับผมนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นลูกผมที่จะมาเกิดกับผม
พูดเดี๋ยวนะตอนแรกที่โดนอำก่อนแล้วกันเห็นเป็นน้องผู้หญิงแล้วก็น้องผู้ชายเดินมานะครับแล้วก็คนที่กระโจนมาหาเราคือเด็กผู้ชายแต่
ครับ ใช่ครับค่ะ ใช่แล้วเขาโกรธผมมากตอนแรกอ่ะ
กด อืม
ตอนยังไม่อุลตราซาวด์อ่ะผมคิดว่าผู้หญิงคงจะได้เกิดก่อน ในใจผมนะผมคิดอย่างนั้นผมก็คุยกับแฟนผมเล่าเรื่องนี้ให้แฟนฟัง
ฮะ ฮะ
แฟนก็บอกก็น่าจะเป็นไปได้นะว่าผู้หญิงน่าจะเกิดก่อน
ใช่เพราะผมก็คิดเหมือนกันตอนที่พี่เล่าอ่ะเพราะว่าเด็กผู้ชายเหมือนกับโกรธอ่ะแต่ว่าเด็กผู้หญิง่อะยืนหัวเราะเหมือนกับเราได้เกิดอะไรประมาณเนี้ยแต่เด็กผู้ชายไม่ได้เกิดมาทำให้เราเห็นถึง2
ครับ ใช ใช่ครับใช่ ใช่
ชั่วโมงกว่าด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วเขาจะโกรธทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้พี่เขาโกรธผมแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวนะใน2 ชั่วโมงที่พี่บอกว่าโดนอำอยู่นั่นน่ะเขาก็มานั่งทับมานั่งคล่อมตัวเราถูกไหมแล้วก็เอามือเนี่ยกดกดตรงหัวไหล่เราไว้
ใช่ ใช่ครับแล้ว
ในระหว่าง 2 ชั่วโมงนั้นอยู่อย่างนี้ท่านี้ตลอดเลยเหรอครับ
คือผมก็พยายามดิ้นนะพี่แต่มันก็ดิ้นไม่ออกแล้วเขาก็เขย่าหัวไหล่ผมอะเหมือน
อ๋อ
กดเหมือนอื้ออื้ออื้อเหมือนอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบใช่
มีเสียงด้วย อ๋อ
คือเราได้ยินในหัวเราอะครับ
ครับ
ใช่แล้วดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุดผมก็
อืม
แต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือทำไมวันนั้นผมไม่สวดมนต์ไม่แผ่เมตตาเลย
อ๋ออ๋ออ๋อนะฮะก็ถ้าตามความเชื่อที่พี่เพชรเล่าให้ฟังก็น่าจะผู้ชายก็มาเกิดเป็นลูกพี่แล้วก็ผู้หญิงที่เห็นก็มาเกิดเป็นลูกพี่เหมือนกันพอหลังจากนั้นนะฮะไม่เจอกับเด็กสองคนนั้นอีกเลย
ใช่ครับ ครับ ครับแล้วอัศจรรย์อยู่อย่างพี่คือลูกผม
อืม คือ
คนผู้ชายผมไม่ได้เลี้ยงเลยแล้วเอาไปฝากแม่เลี้ยงที่จังหวัดสุโขทัย
ฮะ
คือบ้านผมเกิดที่สุโขทัยนะครับ
ครับ
แล้วก็คนผู้หญิงผมเลี้ยงเอง
อ้อ
ถ้าตามโบราณเขาบอกว่าลูกถ้าเลี้ยงห่างกันมันจะไม่รักกันนะมันจะทะเลาะกัน
อืมอืมอืม
แต่แปลกมากลูกผมสองคนเจอหน้ากันที่ เขากอดกันเขาไปไหนไปด้วยกันคือเขารักกันมากเลยครับผิดกับ
ฮะ อืม
ที่ปู่ย่าตายายผมสอนเลย
ครับ
ผม
ผม
ก็เลยน่าจะใช่เขามาด้วยกันแน่
อืมเขาน่าจะมาด้วยกันแหละพี่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีของพี่เพชรด้วยแหละที่ได้ลูกที่รักกันอย่างนี้
ๆครับ ครับผม ครับ
นะครับเรื่องราวประมาณนี้นะพี่เพชร
ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ได้เลยครับแล้วนี่เดี๋ยวส่งของเสร็จถึงกี่โมงอะไรยังไงพี่
อ๋อผมวิ่งสองเที่ยวครับเดี๋ยวมีตี 4อีกเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวเสร็จเที่ยวนี้ก็กลับไปนอนพักแล้วก็ตี
อ้าว โอเค
4ก็วิ่งอีกเที่ยวหนึ่ง
ถ้าขับไม่ไหวยังไงก็จอดพักหน่อยนึงแล้วกันนะอย่าฝืนนะ
ครับผมครับผม
นะครับขอบคุณพี่เพชรมากๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวคราวหน้า มาเล่าใหม่นะ
ครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือตำนานเกี่ยวกับบึงที่บ้านผม
ได้เลย
แต่อันนั้นเป็นตำนานที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟัง
โอเคเดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันนะพี่เพชรนะ
ครับผม
ขอบคุณพี่เพชรมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ